สวัสดีครับ วันนี้มาส่งรถนะครับผมกับ Mazda CX-8 นะครับผม คันนี้ลูกค้าติดฟิล์มกันรอยครึ่งหน้านะครับ เป็นเซต B ของทางร้านนะครับ เป็นฝากระโปรงแก้มไฟกระจังหน้า นะครับผมโลโก้แล้วก็กันชนหูกระจกครับอ่าอันนี้เป็นงานติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม คันนี้เป็นรถที่ใช้งานมาแล้วนะครับผมแต่ลูกค้าก็ติดตั้งฟิล์มนะครับ ก็จะมีสะเก็ดหินบ้างเป็นบางจุดนะครับ แต่ลูกค้าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าอยากไม่ให้มีหินเพิ่มเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามีการใช้งานมาแล้วก็จะมีสะเก็ดหินระดับหนึ่ง ลูกค้ารับได้นะครับ ก็เลยทำการติดตั้งฟิล์มกันนะครับ อ่า เดี๋ยวลูกค้าที่ดูทางวิดีโอจะเข้าใจผิดว่าแบบฝุ่นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า แต่ว่าลูกค้าติด มาแบบว่ามีหินมาแล้วนะครับผมอ่ะมาดูด้านอื่นบ้างครับ ในส่วนอื่นตรงนี้ก็จะเป็นการงานเคลือบเซรามิกนะครับ ก็จะเป็นขัดรูปรอยไม่ได้ปรับผิวส้มนะครับ สังเกตได้ว่าเงามากนะครับ ไร้ริ้วรอย สีรถก็จะชัดขึ้นนะครับ อ่าแล้วมีติดฟิล์มเบ้ามือฝาถังน้ำมันด้วยนะครับผม เสร็จหมดทุกอย่างแล้ว พลาสติกดำพวกนี้เราก็เคลือบ ให้นะครับผมเป็นน้ำยาเคลือบกัน ยู วี เฉพาะของโปรแกรมเคลือบเซรามิกของเรานะครับอ่า แล้วคันนี้เพิ่มเติมพิเศษที่สุดเลยคันนี้มีการพ่น damping spray นะครับผม damping spray ก็คือพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงนะครับ แต่ว่าคันนี้จะดูได้ยากหน่อยเพราะว่าซุ้มล้ออยู่ช่วงล่างค่อนข้างจะปิดมาสนิทเลยครับอ่า เดี๋ยวผมจะแอดรูปภาพให้ดูนะครับ ว่าพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงช่วงล่างของคันนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ดูในรูปได้เลย นะครับ ล้อแม็กซุ้มล้อเราคลีนให้หมดนะครับผม ล้างทุกซอกทุกซอยนะครับ คลีนนิ่งให้อย่างดีนะครับผมภายในก็เคลือบให้เรียบร้อยแล้วครับ ปกป้องกันนะครับผม การสะเก็ดหินได้ตัวนี้เป็นฟิล์มเอ่อ ที พี ยู นะครับ การสะเก็ดหินยิ่งดี ฉ่ำนะครับผมมี hydrophobic นะครับ ความเงาเลเวลไม่ต่างกับเคลือบแก้วเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาส่งลูกค้ากันแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมีอัปเดตอะไรให้ดูบ้างเดี๋ยวรอติดตามชมในเพจซานี่นะครับ หรือช่องทาง YouTube วิดีโอคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม ฝากไว้ในที่นี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขออนุญาตส่งรถให้ลูกค้าก่อนนะครับ